ต้องค่อยๆปรับความเข้าใจนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เรามาดูซิว่าไอ้ หนึ่งจุดศูนย์ ของเราเนี่ยมันคืออะไร นะครับ อยากให้ทุกคนรู้เอาไว้ว่าไม่ใช่ความคิดที่ทำให้เกิดอารมณ์ แต่เป็นอารมณ์ที่ทำให้เกิดความคิดวงเล็บด้วยนะครับ เชิงลบ อืม ความคิดเหมือนไฟล์ในคอมพิวเตอร์นะ ใครมีเครื่องคอม แล้วหน้าจอเดสก์ท็อป หน้าจอเอ่อใช้งานนะครับ เวลาเราเปิดมาเนี่ย มันมีไฟล์กระจัดกระจายไปเต็มอยู่เลย ใครทำแบบนั้นบ้างนะครับ มันก็เหมือนกับอารมณ์ของคุณที่มันกระจัดกระจายนะครับ เราไม่สามารถควบคุมอะไรมันได้ เราทำไปด้วยความเคยชิน ทำไปด้วยความขี้เกียจใช่ไหม เราจะมาจัดการหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา หรือไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเรา ให้มันมีแต่ไฟล์ที่จำเป็น แล้วคอมเราก็จะดูสะอาดสะอ้าน น่าใช้งานอีกครั้ง มันก็เหมือนกับตัวเราเองนี่แหละครับ ถ้าเราทำตัวเองนะครับ จัดการอารมณ์ตัวเองได้นะ ตัวเราก็จะอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนรู้เอาไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงอารมณ์เพียงแค่อารมณ์เดียว สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณเนี่ยได้สิบความคิดเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไอเดียในการทำเงิน ความกล้า ความ โอ้โห คุณจะมีความคิดที่เป็นบวกเยอะมาก เพียงแค่คุณเปลี่ยนอารมณ์เพียงแค่อารมณ์เดียวเท่านั้นนะครับ คราวนี้ทุกคนมาดูกันที่หน้าจอของเรานะครับ หน้าจอของเราไอ้ตัว คุณจะเห็นสามเหลี่ยมนี้นะครับ คุณจะเห็นสามเหลี่ยมเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดงนะ ตัวสีแดงเนี่ย แน่นอนครับว่าตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นเหมือนกับอารมณ์ในทางลบ สีเหลืองนี่กลางๆ สีเขียวนี่ก็คือเป็นอารมณ์ที่ดีมาก อารมณ์ที่เป็นบวก ซึ่งอารมณ์สีเขียวนี่แหละ จะเป็นอารมณ์ที่ดึงดูดเงินของคุณ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้กันว่าอารมณ์ไหนที่จะดึงดูดเงิน และอารมณ์ไหนที่จะทำให้คุณเสียเงิน โอเคไหม มา มาเริ่มกันนะครับ เริ่มจากสีแดงก่อน ในตัวของพวกเราทุกคนเนี่ยมีแน่นอนตัวสีแดง ตัวผมเองก็มีนะ กว่าจะกำจัดมันออกไปได้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกวันนี้ก็ต้องกำจัดต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีใครที่ไม่มีอารมณ์พวกนี้ แต่เราจะรู้ตัวได้ไวเร็วหรือช้า กำจัดมันได้ไวเร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับความสามารถของเรา ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆนะครับ อารมณ์พวกนี้ก็จะไม่ทำอันตรายต่อเรา มันจะเป็นเหมือนกับตัวส่งเสริมเราด้วยซ้ำนะครับ โอเค คราวนี้มาที่ตัวอารมณ์สีแดงกันนะครับ ที่ขึ้นตามด้านข้างนี้นะ นะครับ ก็คือนะครับ อารมณ์ที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็คือความ เอ่อ ก็คือความ กังวลนะครับ อืม กังวลนะครับ กลัว นะ ความกังวล ความกลัว ความโกรธนะครับ อืม โศกเศร้านะครับ โศกเศร้า แล้วก็รู้สึกผิด รู้สึกผิด รู้สึกผิด ลายมือไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะครับ รวมถึงอับอาย อ่ะ อับอาย ตรงนี้แล้วกันนะ อับอาย นะครับ เอ่อ ความละอายนะครับ ความละอาย พวกนี้จะเป็นอารมณ์ในเชิงลบนะครับ แน่นอนครับว่าความกังวลเนี่ยนะครับ ที่ผมพูดเนี่ย มันมักจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เรามักจะกังวลว่างานที่ทำจะเสร็จไม่เสร็จใช่ไหม รายได้ที่มีอยู่จะพอไม่พอ รายจ่าย มันจะเป็นหนี้จะมาทวงเราวันไหน หรือว่า เอ่อ มีความกังวลต่างๆนะครับ มนุษย์เนี่ยเป็นคนขี้กังวลมาก เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของเราด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนการกังวลของเราเป็นในทางที่บวก ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเปลี่ยนในรูปแบบไหน ส่วนความกลัว ความกังวลมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของความกลัวนั่นเองนะครับ เรากลัวไง เราก็เลยกังวลนะครับ พอมันเกิดความกลัวแน่นอนครับ มันก็จะไม่สามารถทำอะไรหรือไปข้างหน้าต่อได้ เช่นคุณมาฟังผมแบบนี้ คุณก็กลัวแล้วว่าผมเนี่ยพูดจริงพูดเล่นหลอกคุณหรือเปล่านะครับ หรือคุณจะลงไปเรียนนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเองในรูปแบบใดแบบหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเรียนในคอร์สของผมนะ เช่นเรียนภาษาเพิ่ม เรียนร้องเพลง เรียนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะกังวลว่าจะทำได้ไหม มันเกิดความลังเลสงสัย หรือกลัวว่าตัวเองจะไม่มีความสามารถมากพอนะครับ ไอ้พวกนี้เป็นลบหมด ถ้าคุณยังลังเลสงสัยในตัวเอง แสดงว่าคุณอยู่ในอารมณ์ที่ลบ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะ เอ่อ เขาเรียกว่าดึงดูดทุกอย่างที่เป็นบวกหรือดึงดูดเงินเข้ามานะครับ และแน่นอนครับ สิ่งที่คนเราทุกคนนะครับมักจะเป็นก็คือโกรธแน่นอนอันดับสองผมคิดว่า ผมคิดว่าความโกรธของเราทุกคนเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นโกรธคนรอบข้าง โกรธครอบครัว โกรธเพื่อนร่วมงาน มันจะมีอารมณ์พวกนี้อยู่ในตลอดทั้งวันนะครับ เอ่อ โศกเศร้าเหมือนกันนะครับ รู้สึกผิด อับอาย ละอาย พวกนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถไปต่อข้างหน้าได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ต้องบอกก่อนนะว่า เอ่อ ความรู้สึกพวกนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกในระดับที่ต่ำ ซึ่งไม่สามารถพัฒนาหรือไม่สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับตัวคุณ ครอบครัวคุณ หรือสร้างสรรค์อะไรได้เลย แม้แต่ทั้งงานของคุณ คุณทำงานด้วยความโกรธ ด้วยความกังวล ด้วยความกลัวมันออกมาไม่ดีแน่นอน คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมให้เป็นในเรื่องของความภาคภูมิใจแล้วกันนะครับ ภูมิใจ อ่า ตรงนี้นะครับ กล้าหาญนะครับ กล้าหาญ อืม เป็นกลางนะครับ เป็นกลาง แล้วก็เต็มใจนะครับ เต็มใจ เต็มใจ การยอมรับ การยอมรับนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะว่าหมายความว่าไง แล้วก็ เต็มใจที่จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เต็มใจ เปลี่ยนอ่า เต็มใจเปลี่ยนหมายความว่าไงนะครับ ซึ่งอารมณ์สีเหลืองเนี่ยที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยมันอยู่ในส่วนของอัตรานะครับ อัตรา เอ่อหรือเรียกว่าอีโก้ก็ได้ของเรานะครับอีโก้ก็มันจะเป็นเหมือนหัวโขนของเราก็ได้นะครับ หรือสิ่งที่เราพยายามจะระบุว่าเราเป็นคนแบบนี้ ตัวตนเราเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อความภูมิใจ นะ ความภูมิใจก็ แน่นอนครับ มันก็เป็นอารมณ์ที่ดีอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะ สอบได้ที่หนึ่งแข่งกีฬาชนะ หรือว่าทำความสำเร็จอะไรบางอย่าง มันก่อให้เกิดความภูมิใจ นี่คุณเรารู้สึกว่าความภูมิใจของเราเนี่ยมันอยู่ในอารมณ์ที่สูงแล้วใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงแล้วมันอยู่ในอารมณ์ระดับ กลางๆมากนะครับ เพราะมันอยู่ในช่วงของอัตรานะครับ หรือตัวตนของเราที่เราสร้างขึ้นอีโก้ของเราต่างๆนะครับ และมันทำให้เกิดอะไรครับ เมื่อเราภูมิใจมันทำให้เกิดความกล้าหาญขึ้น กล้าหาญที่จะทำอะไรมากขึ้นนะครับ พัฒนามากขึ้น อันนี้คือแค่ก้าวแรกนะ เราส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับนี้แหละ ที่เรียกว่าอาจจะประสบความสำเร็จมากขึ้นแหละนะครับ หรือเป็นกลาง เป็นกลางก็คือไอ้ข้อนี้เริ่มยากละ ความเป็นกลาง เช่น ไม่ตัดสินใดๆนะครับ เช่นมีคนมากล่าวหาเรา กล่าวหาผมว่าอืม อายุยังน้อยนะครับ หรือว่าความน่าเชื่อถือมีน้อย หรืออะไรก็ตาม เราก็เป็นกลาง เพราะว่าคนที่ไม่เชื่อก็ต้องมี คนที่เชื่อก็ต้องมี คนเรามีหลายประเภท เขาก็มีอคติในส่วนของเขา เราก็มีอคติในส่วนของเรา แต่ละคนนะครับ มีรูปแบบของตัวเอง แต่ถ้าเราไปตัดสินว่าเถียงกันไปเถียงกันมา มันก็ไม่จบ เขาไม่เรียกว่าเป็นกลาง หรือไม่ตัดสินใครใดๆทั้งสิ้น นะครับ ความเต็มใจการยอมรับหรือเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเลยนะ แบบเห็นได้ชัดเลย พวกคุณสามารถเห็นได้ชัดเลยก็คือ อย่างเช่น Facebook นะครับ แบนผม ถ้าเป็นคนที่คิดในแง่ลบนะครับ ก็จะบอกว่าแบนทำไมเฟซไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราจะไปทางไหนต่อได้ โอ้โห เนี่ยกำลังทำงานทำไม่ได้แล้วแย่แล้ว แต่ผมกลับมองว่า เฮ้ย ผมเต็มใจที่จะเปลี่ยน นี่อาจจะเป็นสิ่งที่จักรวาลจัดสรรมาให้ผมว่าให้ผมลองอัดคลิปมากขึ้นดูซิ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อตัวผมเองก็ได้ จริงไหมครับ เขาเรียกว่าการเป็นกลางนี่แหละ ไม่ตัดสินอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วเรายอมรับนะครับ เรากล้าหาญที่จะเปลี่ยนนะครับ เต็มใจที่จะเปลี่ยนด้วย อ่า นี้ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะ ไม่ได้ระดับสูงเลย นะครับ ทั้งหมดที่พูดมานี้เราเรียกว่าอัตราหรือว่าอีโก้หรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวเราแหละที่ดีแล้วที่โอเคแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาสีเขียว คราวนี้เรามาดูสีเขียวกันนะครับ สีเขียวเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ อรัก อันนี้สำคัญเลย รักนะครับ ความสุขนะ ความสุข แล้วก็สงบ อืม ตรงนี้แหละนะครับ ที่จะเป็นอยู่ในอารมณ์ระดับสูง ถ้าใครสามารถพัฒนาตัวเองให้อยู่ในอารมณ์นี้ได้ทั้งวัน ผมพูดจากใจเลยนะว่าเงินเข้าทั้งวันนะครับ อารมณ์เรียนรู้อย่างที่คุณมาเรียนอย่างนี้ อารมณ์เรียนรู้อย่างที่คุณได้ดูคลิปตรงนี้ มันก็ถือว่าคุณได้เรียนรู้แล้ว คุณอยู่ในคลื่นหรืออารมณ์ที่ระดับสูงแล้ว มันเป็นอารมณ์ดีแล้วแหละนะ มันเป็นเรื่องดีแล้วแหละ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะครับ หรืออารมณ์รัก รักครอบครัว รักหมา รักแมว มันเป็นอารมณ์ที่ระดับสูงนะครับ ความสุข ความสงบนะครับ การนั่งสมาธิ การไปวัดไปวา เห็นไหม เราจะสัมผัส เราจะสัมผัสได้ว่าเรามีความสุขนะครับ